นะครับ นี่คือ x min x max แล้วก็ y min y max ทันนะครับ ถ้าเราอยากจะปิดหน้าต่างตัวนี้เนี่ย เราก็จะมีคำสั่ง close นะครับ close close นะรูปของเราก็จะหายไปนะหรือถ้าเกิดเราเปิดหน้าต่างไว้ สอง บาน figure เราเปิด figure ไว้นะฮะหน้าบานที่หนึ่งหน้าต่างบานที่สองนะเรามีหน้าต่างอยู่ สอง บาน เห็นไหมฮะมีมี figure อยู่ สอง อัน เราอยากจะปิดปิดตัวที่ หนึ่ง ปิดที่ สอง เราก็สั่ง close เราอยากปิดตัวที่ สอง แล้วก็ close เอช สอง นะครับ เอช สอง เอช สอง ก็จะถูกปิดไป ถ้าเราอยากจะปิด เอช หนึ่ง เราก็ close เอช หนึ่ง คือเราตรงนี้เราเรียกว่าเป็น handle นะครับ มันจะเป็นตัวบอกเราว่าเราต้องการสื่อถึงรูปรูป figure รูปไหนนะครับ ถ้าเราไม่ชอบ plot เราก็จะมี stem stem y ก็ได้นะ stem y ก็เป็นแบบนี้นะก็เป็นแทนที่จะเอาจุดมาต่อกัน ก็จะทำเป็นขีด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 ซะนะฮะเป็นขีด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 ซะอ่าอ่าต่อไปนี้เราจะลองวาดกราฟ สาม รูปนะครับ อยู่บนอยู่บน figure เดียวกัน ก็คือมีกราฟรูปที่ หนึ่ง รูปที่ สอง รูปที่ สาม ในแนวในแนวตั้ง สาม รูปนะครับ เราก็เริ่มต้นด้วยการเหมือนเดิมนะครับกำหนด t ก่อน จริงๆ t ก็มีอยู่แล้วนะ ไม่ต้องทำใหม่นะให้ y หนึ่ง เท่ากับ sin t นะครับ แล้วก็ให้ y สอง เท่ากับ เท่ากับเท่ากับ sin สอง t ก็แล้วกันไม่เป็นไร แล้วก็ y สาม เท่ากับ sin สาม t อ่า y สอง ต้อง y สอง เท่าเป็น y สอง t นะตะกี้ผมทำผิดนะฮะอ่าโอเค ครบครบทั้งสามมันแล้วนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง subplot subplot เราบอกว่า สาม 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 แถว หนึ่ง คอลัมน์นะครับสามแถวก็คือจะมีกราฟอยู่ทั้งหมด สาม สาม แถว แต่จะมีแค่คอลัมน์เดียวก็เลยเป็น สาม หนึ่ง แล้วก็บอกว่าต้องการจะกระทำกับกราฟรูปแรก ในนี้จะมี สาม กราฟใช่ไหมครับ เราก็บอกจะกระทำกับกราฟรูปแรกนะครับ จะเห็นว่านี่คือนี่คือนี่คือ index ของ หนึ่ง นั่นเองนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็สั่งอะไรครับ เราก็สั่ง plot อ่า stem ก็ได้นะ stem stem t กับ y หนึ่ง นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นรูปนี้นะครับ ถัดมาเรา subplot ขอ plot กราฟรูปที่ สอง กราฟมันก็จะโผล่มาแล้วเราก็ stem y สอง นะครับ โอเคไหมครับ แล้วก็ subplot ตัวที่ สาม เราก็เป็น stem y สาม โอเคนะฮะ นี่ก็เป็นวิธีที่เราจะวาดกราฟ สาม รูปอยู่บนเดียวกัน อยากได้ หก รูปเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรครับ ถ้าเราอยากได้ หก รูปเราก็ต้องเปลี่ยนเป็น subplot สาม สอง รูปที่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็ลอง plot plot y หนึ่งเข้าไปนะ แล้วเราก็รูปที่สอง plot y สองเข้าไปนะครับ รูปที่สามแล้วก็ y สามนะก็จะพลอตต่อ y สี่ y ห้า y หกนะครับ ได้ทั้งหมด นึกภาพออกนะครับ ครับสามแถวแล้วก็สองคอลัมน์นะฮะ เดี๋ยวถ้าผม ถ้าเรียงกันมาก็เป็นหก หนึ่งครับผม ใช่ครับ ตอนนี้ก็เกือบครบแล้วนะฮะสาม สอง แล้วก็ตัวที่หกโอเค ก็จะครบหกรูป ใช่ไหมครับ คือเราเริ่มด้วย subplot แล้วเราบอกว่าอยากได้กราฟกี่รูปนะ มีมีกี่มีกี่แถว แล้วก็มีกี่คอลัมน์ถ้าเป็นหก หนึ่งก็จะเราก็ต้องปิดตัวนี้ไปก่อนนะ subplot หก หนึ่งเอากราฟรูปที่หนึ่งก็จะเห็นว่ามันจะมันจะมันจะเรียบนิดนึงนะฮะอาจจะต้องถ้าเรายืดมันอาจจะดูดีขึ้นนะฮะเห็นไหมครับ แล้วเราก็ subplot หก สอง stem y สองนะครับ ก็จะไล่เรียงลงมาเรื่อยๆ ครบทั้งหกรูปนะครับหนึ่งบวกด้วยแปดส่วนสองนะครับหนึ่งโดยหนึ่งบวกด้วยแปดส่วนสองคำตอบก็จะเป็นเป็นเป็นห้าเพราะว่าแปดจะถูกหารด้วยสองก่อนใช่ไหมครับ เป็นสี่แล้วก็ค่อยบวกด้วยหนึ่งเห็นหารจะมีความสำคัญมากกว่าหนึ่งอ่ามากกว่าบวก ถ้าเราไม่อยากให้ ให้เขามีความสำคัญมากกว่า เราก็ใส่วงเล็บซะใช่ไหมครับ บวกก็จะทำก่อนก็เป็น สี่จุดห้า แต่ถ้าเราสองยกกำลังห้าแล้วหารด้วยเจ็ดถามว่าเอาห้าหารเจ็ดก่อนหรือเอายกกำลังก่อนนะยกกำลังก็ดูเหมือนจะมีความสำคัญมากกว่านะครับ ก็เป็นสองกำลังห้าหารด้วยเจ็ดทีนี้จะเห็นว่าคำตอบเวลาแสดงผลมันจะเป็นทศนิยมสี่ตำแหน่งนะสี่ตำแหน่งถ้าเราอยากจะ ได้ format ที่เป็น long เราก็พิมพ์คำว่า format long นะฮะ แล้วเราก็ลองพิมพ์สองกำลังห้าหารเจ็ดใหม่ ก็จะเห็นว่าเขาจะแสดงทศนิยม ที่ละเอียดขึ้นนะครับ คือความเป็นจริงค่าที่อยู่ในตัวแปรเนี่ยละเอียด แต่ว่าเรา default เนี่ยการ display จะ display แค่ สี่ ตำแหน่งนะครับ พอเราบอก format long เขาก็จะ โชว์ที่มันเป็น format long นะครับ สมมติว่าเราลองเปลี่ยนเป็น format short ดูบ้าง เป็น format short ดู แปดห้าแปด หารด้วย แปดสิบห้า หารด้วย ห้าสิบแปด ก็จะได้เป็น สิบสี่จุดเจ็ดเก้าสามหนึ่ง นะแล้วถ้าเราเขียนว่า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เขียนว่า จุดศูนย์เจ็ด เขาก็จะ display ให้ สี่ ตำแหน่ง นะถ้าเราบอก พัน จุดสอง พันจุดสอง เขาก็เปลี่ยนเป็น ค่าเลขยกกำลังนะฮะอย่างสักครู่นี้ที่พูดนะครับว่าเวลาเวลา MATLAB เก็บเนี่ยเขาจะเก็บค่านี้ใน exponent แล้วก็เก็บค่านี้ ตรงนี้ใช้ สิบเอ็ด บิต แล้วตรงนี้ก็ใช้อีก ห้าสิบสาม บิต นะจริงๆมันจะมีเครื่องหมายด้วยนะ นะแต่ถ้าเราเขียนว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจุดหกเจ็ดแปด เก้า เขาก็เปลี่ยนเป็นยกกำลังหมดใช่ไหมครับ ได้เป็นทศนิยม ได้เป็นทศนิยม สี่ตำแหน่ง นะครับ เห็นว่าใช้ format short เนี่ย ตัวเลขที่มีอยู่ระหว่างจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งถึงพันเนี่ย จะแสดงด้วยทศนิยมสี่ตำแหน่งตายตัวนะครับ สำหรับตัวเลขที่อยู่ช่วงนอกช่วงดังกล่าวใช้แสดงผลในรูปของ exponential นะถ้า ถ้าอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึงพันเนี่ย เขาจะแสดงผลเป็นเป็นเป็น เป็นทศนิยมสี่ตำแหน่งเสมอนะครับ แต่ถ้าเราเป็น format long format long แปดห้าแปด หารด้วย ห้าแปด เขาก็จะแสดงทศนิยมจำนวนยาวนะครับ ถ้า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เขาก็ยังแสดงทศนิยมที่ยาวอยู่ แล้วถ้าเป็นร้อย จุด สองสามสี่ห้าหก เขาก็จะให้ความละเอียดที่สูงเหมือนเดิมนะครับ นะเขาก็บอกว่าถ้าเป็น format long เนี่ยตัวเลขที่อยู่ระหว่างจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งถึงร้อยเนี่ยจะแซงทศนิยมทั้งหมด สิบสี่ ตำแหน่ง นะส่วนค่าที่อยู่นอกเหนือจากตัวนี้เนี่ยเขาจะแสดงด้วยทศนิยม สิบห้า ตำแหน่ง แล้วก็ใช้เป็น exponential แทน นะครับ แต่ถ้าเราเป็น format short บ้าง short แล้วตามด้วย e short แล้วตามด้วย e นะครับ แปดห้าแปด หารด้วย ห้าแปด ก็จะเป็นแบบนี้ เป็น exponential เสมอ นะฮะ เป็น exponential เสมอ ถ้าเป็น format long บ้าง แล้วบังคับให้เป็น e นะครับ มันก็จะเป็นเป็น exponential เสมอ แต่ว่าให้ให้ตำแหน่งทั้งหมด นะครับ สิบห้า ตำแหน่งตายตัวกับ สี่ ตำแหน่งนะฮะ short ก็คือ สี่ ตำแหน่ง long ก็คือ สิบห้า ตำแหน่ง นี้ถ้าเป็น format blank บ้าง format blank นะ format blank แปดห้าแปด หารด้วย ห้าแปด ได้เป็น สิบสี่จุดเจ็ดเก้า แปลว่า blank ก็จะสนใจแค่ สอง ตำแหน่งใช่ไหมครับ งั้น ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์สี่ ก็จะออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะฮะ แล้วก็ ถ้าเป็น format format บวกบ้าง format บวก ถ้าเป็น format บวกแล้วเราบอกว่า a เท่ากับ ลบสี่ สอง ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ลบสิบจุดห้า ก็จะกลายเป็นลบบวก ว่างเปล่าบวกแล้วก็ลบ นะครับ การแสดงผลก็เปลี่ยนไปนะฮะ การแสดงผลก็เปลี่ยนไป ก็คือต้องการให้แสดงเฉพาะเครื่องหมายเท่านั้นเอง แสดงเฉพาะเครื่องหมาย ถ้าเราอยากรู้ว่า MATLAB อนุญาตให้เราใช้ format อะไรบ้าง เราก็ get ศูนย์ แล้วก็ format ถ้า get เราเขาก็จะบอกว่าตอนนี้เราใช้ format อะไร แต่ถ้าเราใช้ set เขาจะบอกว่ามีอะไรให้เลือกบ้าง นะถ้าใช้ set เขาจะบอกว่ามีอะไรให้เลือกบ้าง ก็คือมี short long นะ short e hex blank นะครับ โอเค โอเค ถัดมาก็มีการคูณกับการการบวกนะครับ ถ้าเราได้ a เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ a หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อ่าสงสัยเราต้องเอา format กลับมาที่ short ก่อนนะฮะ B เท่ากับเท่านี้นะฮะ A เท่ากับนี้ B เท่ากับนี้ ถ้า C เท่ากับ A บวก B ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็บวกกันตัวต่อตัว นะฮะ บวกกันตัวต่อตัว แต่ถ้าเราเอา C บวกห้า ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะบวกค่าเข้าไปอีกห้า ถ้าคูณนะครับ A คูณ B อ๋อเขาเปลี่ยนนะ ทำไม A เท่ากับ อืม เขาเปลี่ยนใหม่ A หนึ่ง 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 อ่า A เท่ากับเมทริกซ์ขนาดสองคูณสาม B เท่ากับ ห้า สิบ สิบห้า สี่ แปด สิบสอง นะครับ A เท่านี้ B เท่านี้นะครับ A บวก B ได้ไหมครับ ได้นะ เพราะว่ามันบวกตัวต่อตัว นะฮะ แต่ถ้า A บวก B transpose ได้ไหม ไม่ได้แล้วเพราะว่ามิติมันไม่เท่ากันนะฮะ มิติไม่เท่ากัน นะครับ แล้ว A A คูณ B ได้ไหมครับ A คูณ B A คูณ B ได้ไหมครับ A คูณ B เขาจะคูณแบบเมทริกซ์ ซึ่งจะคูณไม่ได้ เพราะว่ามันไม่เข้ากัน จริงไหมครับ เพราะว่าทั้งคู่เป็นสองคูณสาม แต่ถ้าเรา A คูณ B transpose อันนี้คูณได้ เพราะมิติมันสอดรับกัน นะฮะ ถ้างั้นถ้าถ้าเราอยากให้คูณตัวต่อตัวเนี่ย วิธีก็คือใส่จุดเข้าไปตรงนี้ นะ อันนี้เราเรียกว่าเป็น element wise element wise addition การบวกแบบตัวต่อการคูณแบบตัวต่อตัว นะครับ ถ้ายังจำได้ A เป็นแบบนี้ B เป็นแบบนี้ คูณตัวต่อตัวก็คือ ห้า สิบ สิบห้า แปด สิบหก ยี่สิบสี่ โอเคไหมครับ แล้วถ้าเอา C เท่ากับเราคำนวณ C เท่ากับเท่านี้ก่อนนะ C เท่ากับเท่านี้ ถามว่าสองคูณ C ได้อะไรครับ ก็เป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะฮะ อันนี้ก็ตรงไปตรงมา แล้วถ้าถามว่าเอาสองจุดคูณด้วย C ล่ะ เหมือนกันไหม เหมือนกันนะฮะ คือคูณได้ค่าคงตัวนี้ไม่ไม่มีอะไรต่าง แล้วถ้า a เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ a ยกกำลังสามได้อะไรครับ A ยกกำลังสามได้อะไรครับ A ยกกำลังสามเนี่ยเทียบเท่ากับ A คูณ A แล้วก็คูณ A ถูกไหมครับ ก็คือคูณแบบเมทริกซ์ คูณกันสามรอบ แต่ถ้าเราอยากให้ยกกำลังเฉพาะ element นะครับ จุดเข้าไป นะเขาก็จะยกกำลังแต่ละตัวเลยนะ ถ้าจำได้ A คือแบบนี้ นะครับอ่ะเชิญครับมี ที เอ็ม เพิ่มอีกสองท่านนะ เชิญเชิญอันนี้พูดไทยได้ อันนี้พูดไทยได้นะ ภาคภาคภาค มาช่วยคุณพี่เขาตรงนี้หน่อยได้ไหมเพราะว่าเขา กดกดไม่ค่อยทัน เนี่ย สุภาพสตรีท่านเนี้ย เนี่ย เอาเอาเก้าอี้มานั่งก็ได้เนี่ยเก้าอี้มานั่ง อ่า ครับก็ อ่าอันนี้เป็นเป็น นะฮะการการ เอ่อ เสร็จแล้วถ้าเราลองมี b เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ b หนึ่ง สอง สาม สี่ถามว่าสอง สองจุดยกกำลัง b ได้อะไรครับ ก็เป็นสอง สองกำลังหนึ่ง สองกำลังสอง สองกำลังสาม สองสี่ถ้าเราไม่ใส่จุดล่ะ ถ้าไม่ใส่จุดทำไม่ได้ นะครับไม่ใส่จุดทำไม่ได้ ทีนี้มาดูการทำ matrix transpose บ้าง เช่นเรามี complex value นะครับ หนึ่งบวก สอง ไอ ตัวหนึ่งกับ สองลบ i แล้วก็สามนะฮะ อันนี้เรามีสาม element นะครับ เป็น complex เป็นตัวแปรเชิงซ้อน นะถามว่า A transpose ได้เลยครับ ก็เปลี่ยนจากแถวเป็น แนวตั้ง แต่เขาทำอะไรเพิ่มเติมอีก เขาทำ complex conjugate ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ จากนี้หนึ่งบวก สอง ไอ ก็กลายเป็นหนึ่งลบ สอง ไอ เพราะฉะนั้นมันเป็น transpose ที่มีการทำ complex conjugate ด้วย แต่เกิดเราไม่อยากให้ทำ complex conjugate เนี่ย เราก็ใส่จุดเข้าไป นะครับ ก็จะ transpose เฉยๆ transpose เฉยๆ นะครับ อ่ะ ทีนี้คำถามถัดมาสมมติว่า เรามี สมการต้องต้องต้องการจะแก้ก็คือ x หนึ่งบวก x สองเท่ากับสี่แล้วก็ สอง x หนึ่งลบ x สองเท่ากับสองนะครับ ถ้าดูในชีตก็ก็ก็อยู่ในหน้าที่สามสิบสองนะครับ คือมีสมการสองสมการแล้วก็ตัวแปรสองตัวแปรที่ต้องการจะแก้ใช่ไหมฮะเราก็เขียนสมการพวกนี้อยู่ในรูปของ ในลักษณะนี้นะฮะ ax เท่ากับ b ใช่ไหมครับ ax เท่ากับ b x คือตัวแปรที่ต้องการจะหา นะครับเพราะฉะนั้น a a ก็จะเป็น matrix b ก็จะเป็น vector นะครับ อ่า a ถ้าจะเขียนเป็น matrix ก็จะเป็น a ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง แล้วก็ลบหนึ่งนะครับ ส่วน b ก็จะเป็น สี่กับสองนะครับ สี่ กับสอง สี่กับสองต้องทำในแนวตั้งนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเขียนเป็นสมการจะเห็นว่าตัวนี้ก็คือ x หนึ่งบวก x สองเท่ากับสี่อันนี้ก็เป็น สอง x หนึ่งลบ x สองเท่ากับสองนะครับมีสมการสองสมการมีสองตัวแปรก็ ax เท่ากับ b งั้นวิธีหาถามว่าหายังไงนะครับ นะ ax เท่ากับ b นะครับ ก็ x ก็จะต้องเท่ากับ